เนื้อหาที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้นะครับผมคงต้องบอกว่าห้ามพลาดอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากหัวข้อในวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับและบุคคลที่ผมจะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้จัดได้ว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาในการเทรดเลยก็ว่าได้เขาคนนั้นก็คือมาร์คดักลาสกับหัวข้อที่ว่าเอาชนะตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวิดีโอนี้เรามารับชมพร้อมๆกันเลยครับ uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรดแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับการซื้อขายเซฟดีหรือการซื้อขายฟอเร x กการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคนมูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทําให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมไม่ใช่วิดีโอมาชี้นําการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนําการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องการเอาชนะตลาดพอคุณผู้ฟังได้ยินว่าการเอาชนะตลาดคุณผู้ฟังนึกถึงอะไรครับนึกถึงอินดิเคเตอร์ทีเด็ดหรือว่า จุดเข้าเทรดที่ดีสัญญาลที่ดีหรือไม่อันนี้ไม่ใช่นะครับการเอาชนะตลาดในที่นี้ผมหมายถึงการเอาชนะตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะเนื้อหาน่าสนใจใช่ไหมครับว่าการเอาชนะตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวิดีโอนี้เรามาทําความรู้จักกับหัวข้อนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมอยากจะขอคนละไลค์และคนละซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ เนื้อหาที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดครับและเนื้อหานี้นะครับเป็นเนื้อหาของคุณมาร์คดักลาสเขาก็เป็นอาจารย์สอนเทรดเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดเนาะที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับเรื่องราวของเขาตัวมาร์คดักลาสเองเขาเกิดในปี1968ที่ประเทศนิวซีแลนด์และเขาก็เป็นศาสตราจารย์ในด้านจริยธรรมคริสเตียนด้วยนะครับ และเขาเองก็ผ่ันตัวมาเป็นเทรดเดอร์เป็นโค้ชเทรดเดอร์แล้วก็เป็นนักเขียนรวมไปถึงเขาจัดสัมมนาสอนนะครับก็เดินทางรอบโลกเลยนะครับสอนกว่า25ปีที่ผ่านมานะครับเขาก็มีการจัดสอนอยู่เรื่อยๆกับคู่หูของเขาก็คือพอลล่านะครับจนในวันที่12กันยายนปี2015มาร์กดักลาดก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบที่บ้านเกิดของเขาที่รัฐแอริโซนา แต่เรื่องราวของมาร์คดักลาสทิ้งไว้นะครับก็เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยตัวเขาเองก็ได้มีผลงานในหนังสือนะครับที่ชื่อว่า Trading in the Zone จริงๆแล้วมีแปลไทยด้วยนะครับถ้าแปลไทยก็เป็นโซนแห่ง trader, เทรดเดอร์เหนือกว่าตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะคุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะครับใน s h o p e e Lazada สามารถที่จะพิมพ์คำว่า Trading in the Zone เนาะ เราก็จะได้เจอหนังสือของมาร์กดักลาสแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะศึกษาเพิ่มเติมเนาะอันนี้ผมก็อยากที่จะสนับสนุนนะครับเพราะเนื้อหาหน่าสนใจเลยทีเดียวหลายครั้งหลายคานะครับเราก็จะคิดว่างานเก่าๆในอดีตนั้นจะสามารถที่จะใช้ได้จริงในปัจจุบันหรือไม่นะครับรวมไปถึงแนวคิดต่างๆเนาะที่เกิดขึ้นในยุคก่อนหน้านี้นะครับจะสามารถที่จะใช้ในยุคนี้ได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังลังเลนะครับเดี๋ยวลองมาดูทั้ง12หัวข้อนี้ดูแล้วกันว่าน่าสนใจหรือไม่และมันจริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะพูดถึง12หัวข้อเคล็ดลับของมาดักราดอันนี้ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งตัวมาดักราดเองนะครับเขาได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับการเทรดว่าตัวเขาเองนั้นได้ใช้ประสบการณ์หลายปีเลยครับในงานวิจัยเขาทุ่มเทมาตลอดทั้งชีวิตเลยทั้งเขียนหนังสือนะครับทั้งวิเคราะห์ในการเทรด หนังสือของเขาก็จะพูดถึงเรื่องความท้าทายที่เทรดเดอร์จะต้องเจออยู่ตลอดนะครับเทรดเดอร์หลายๆคนคิดว่าการเทรดนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายดายแค่เราเข้ามาทําการซื้อขายทําตามระบบเทรดอะไรประมาณนี้นะครับทำตามกฎต่างๆที่มันควรจะเป็นอันนี้ก็ทําให้เราประสบความสําเร็จได้แล้วจริงๆแล้วเทรดเดอร์มือใหม่หลายคนคิดแบบนี้นะครับจนกระทั่งเขาได้มาเทรดจริงๆ มาก k d กลา l a s บอกว่าหลังจากที่เทรดเดอร์หลายๆคนนะครับเข้ามาเทรดได้ไม่นานเขาพบว่าการเทรดเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดในชีวิตที่เขาเคยทำมาอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยได้มีบทความเสริมว่ามีเทรดเดอร์กว่า95%เเลยที่ล้มเหลวจากการเทรดหรือว่าเลิกเทรดไป เป็นพ่ออะไรสามารถที่จะรับชมในวิดีโอของผมได้เลยนะครับในช่องนี้เนาะจริงๆแล้วผมอัดไป2วิดีโอด้วยกันว่าอะไรกันที่ทําให้เทรดเดอร์95%ล้มเหลวและอะไรกันคือสาเหตุที่ทําให้เทรดเดอร์5%นั้นรอดจากตลาดนะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ผมเคยอัดเอาไว้เนาะนะครับทีนี้เรามาทําความรู้จักกับ12เคล็ดลับดังมนตาของมาร์กจากลาดเพื่อเอาชนะตลาดกันเลยนะครับข้อแรกครับ หาแกลช่องว่างเพื่อทำกำไรหลายๆคนก็อาจจะงงเนาะว่าเอออันนี้คืออะไรใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วในตอนแรกผมก็งงเช่นเดียวกันว่าคืออะไรผมก็ได้พยายามที่จะทำความเข้าใจหลายรอบเช่นเดียวกันนะครับจึงพบว่าอ๋อเขาตั้งคำถามว่าผลต่างกำไรที่ควรจะได้จากการเทรดกับผลกำไรที่เกิดขึ้นจริงนั้นมันต่างกันแค่ไหนถ้ามันต่างกันนะครับแสดงว่า จริงๆแล้วสาเหตุที่ทําให้การเทรดของเราไม่ได้กําไรหรือว่าการเทรดของเรานั้นขาดทุนอาจจะไม่ได้มาจากระบบเทรดนะแต่อาจจะมาจากตัวเราหมายถึงอย่างไรผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคําว่าหาแกลบช่องว่างเพื่อทํากําไรหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเรานั้นควรที่จะไปดูแกลบช่องว่างครับว่าไอช่องว่างที่เราควรจะได้กําไรจากการเทรดนั้นมันอยู่ที่เท่าไหร่กับผลกําไรที่เกิดขึ้นจริงนั้น มันอยู่ที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราเข้าซื้อด้วยสัญญาณ EMA แล้วกันนะครับสเส้นตัดกันปุ๊บเราจะทําการซื้อเมื่อ2เส้นตัดกนันนี้เราก็จะทําการขายสมมุติอยู่มาวันหนึ่งครับเรานั้นเข้าซื้อตาม EMA นี้ทุกอย่างเลยครับเมื่อมันตัดกันปุ๊บเราเข้าไปแต่พอเราเข้าไปปุ๊บมันอาจจะทําให้เราขาดทุนก็ได้นะครับในะตอนนั้นแล้วทีนี้โอเคอยู่มาวันหนึ่งครับมันทําให้เราได้กําไรแล้วเราได้กําไร ถ้าตามเงื่อนไขก็คือเราจะขายอีกทีนะครับหรือว่าเราจะปิดออเดอร์นี้ก็ต่อเมื่อ EMA 2เส้นนี้ตัดกันแต่ว่าตอนนี้เราได้กําไรเยอะแล้วนะครับแล้วเราก็เคยผ่านช่วงเวลาที่มันขาดทุนมาแล้วเราก็คงไม่อยากให้มันกลับมาขาดทุนอีกใช่ไหมครับดังนั้นเทรดเดอร์หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะขายทันทีที่มันเป็นบวกหรือว่าขายทันทีที่มันเป็นบวกแล้วมันก็เริ่มมีท่าทีออนแอลงนะครับทีนี้เมื่อเราขายไปปุ๊บอันนี้คือกําไรที่เกิดขึ้นจริง อ่ากำไรที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราไม่ปิดละ่ะมันจะเป็นผลเท่าไหร่แล้วก็รอดูจนกว่ามันจะถึงกําหนดนะครับเมื่อมันถึงกําหนดปุ๊บนะครับีเมล์มันตัดกันแล้วเราก็ลองมาวัดดูนะครับสมมุติว่าเราปิดไปนะครับอันนี้เราปิดไปเรารู้เนาะเนาะว่ากําไรอยู่ที่เท่าไหร่สมมุติว่าเราปิดไปบวกบวก100จุดแต่ทีนี้เราไปดูกันว่า e เมตัวนี้ตัดที่กี่จุดนะครับทีนี้เราลองมาไล่ดูเนาะ ปรากฏว่า EMA ตัวนี้นะครับตัดกันที่170จุดเท่ากับว่าช่องว่างตรงนี้มันคือ70ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่ากําไรที่เราควรจะได้รับจริงๆมันควรจะอยู่ที่170จุดแต่เราทำกําไรไปได้แค่100จุดถามกลับคุณผู้ฟังไปว่าแบบนี้คิดว่าการที่เราได้กําไรแค่100จุดทั้งๆที่เราควรจะได้170จุดนี้มันเกิดขึ้นจากเรา หรือมันเกิดขึ้นจากระบบเห็นไหมครับอันนี้เกิดขึ้นจากเราดังนั้นมาร์กเลยบอกว่าเราควรที่จะมีการฝึกฝนแล้วก็หาว่ามีช่องว่างตรงนี้ไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีเท่าไหร่แสดงว่าเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วนะว่าเรานั้นปฏิบัติตามแผนการเทรดของเราได้ดีมากพอหรือยังสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สําคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการตั้งคําถามกับตัวเราเองแบบนี้เนาะเราก็ไม่รู้ได้เลยว่าตัวเรานั้น มีศักยภาพที่ดีพอที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสําเร็จหรือไม่อันนี้คือข้อแรกนะครับข้อต่อมาข้อที่2ครับความต่างระหว่างผู้ชนะกับผู้ที่มีไม n ์เซ็เป็นผู้ชนะมาร์กดักลาสพูดว่าใครก็ตามครับสามารถที่จะทํากําไรได้ตลอดแหละไม้แต่เด็กข้าขวบก็ยังสามารถที่จะเอาชนะตลาดได้จากความโชคดีได้เลย เด็ก5าขวบไม่จําเป็นจะต้องใช้ทักษะอะไรเลยนะเขาก็สามารถที่จะทํากําไรได้แค่เขารู้ว่าปุ่มซื้อขายมันอยู่ตรงไหนอันนี้ก็คือเรื่องของดวงนะครับเรื่องนี้อาจจะทําให้เรารู้สึกเป็นผู้ชนะได้ก็เป็นไปได้ครับเมื่อเราเทรดได้กําไรเนาะเมื่อดวงอยู่ข้างเราเราคว่าจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะก็เป็นได้มาดรากลาดยังกล่าวว่ามีเทรดเดอร์หน้าใหม่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ตกหลุมพรางว่าเรานั้นเป็นผู้ชนะ จะผลกําไรที่เขาทําได้ในช่วงเริ่มต้นเลหลายคนเลยวาดฝันว่าเราจะเป็นฟูดไทม์เทรดเดอร์หรือหลายคนเลยเอาเงินเก็บทั้งหมดของตัวเองมาหรือบางคนก็จ,จะไปกู้ยืมคนอื่นมานะครับ mm. เพื่อที่จะเอามาเทรดแบบเต็มตัวเพราะคิดว่าเขานั้นเป็นผู้ชนะแต่มาร์ดดักลาสเขามองว่าการเป็นผู้ชนะนั้นมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับการที่เราจะเป็นผู้ชนะนั้นเราจะต้องมีหมายเซ็ตแบบผู้ชนะเขามองว่าผู้ที่ มีไมเซ็ตแบบผู้ชนะเขาจะต้องมีทักษะทางด้านจิตใจและอารมณ์สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้และรู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจอย่างไรเพราะเทรดเดอร์ที่ประสบความสําเร็จนะครับหรือเทรดเดอร์ที่มีไมเซ็ตเป็นผู้ชนะเนาะเขาจะรู้เลยว่าตลาดเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเลยครับไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดเลยเราไม่สามารถที่จะควบคุมตลาดได้เลยแต่เราสามารถที่จะแต่เราสามารถที่จะหาช่องทางการทํากําไรจากตลาดได้ข้อต่อมาครับ ข้อที่3ทักษะทางจิตใจเป็นกุญแจสําคัญในการเทรดประเด็นนี้ดูเหมือนว่ามาร์กนั้นจะให้ความสนใจเป็นพิเศษครับก็คือเขาจะให้ความสนใจไปที่สุขภาพจิตเนาะหรือว่าจิตวิทยาในการเทรดเพราะเขามองว่าแม้กลยุทธ์ของเราจะมีความเป็นเลิศสูงนะครับจะมีกลยุทธ์ในการเทรดที่ดีมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่า สภาวะจิตใจของเราไม่เหมาะสมหรือว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมสภาวะทางจิตใจของเราได้แม้กลยุทธ์ที่ชนะก็อาจจะแพ้ได้ทักษะทางจิตวิทยาที่มาร์กพูดถึงก็คือการที่เรารับรู้กระบวนการเทรดของเราโดยที่ไม่กังวลว่าผลจะตามมาเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเรานั้นเทรดไปแล้วขาดทุนเราก็ควรที่จะมีการรับมือกับความรู้สึกของตัวเองด้วย สิ่งที่สําคัญนะครับที่มาร์กเองเขาก็มักจะเตือนเทรดเดอร์คนอื่นๆเนาะนะเขามักจะเตือนเทรดเดอร์คนอื่นๆว่าไม่ว่าระบบของเราจะมีวินเลทที่เท่าไหร่นะครับแต่มันก็มีความผิดพลาดได้เสมอไม่มีทางหรอกครับที่เราจะสามารถที่จะซื้อขายทุกออเดอร์แล้วจะเป็นกําไรตลอดเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ทุกการเทรดก็จะมีการขาดทุนอยู่แล้วดังนั้นเทคนิคก,การเทรดมันก็เป็นเรื่องสําคัญครับแต่เขามองว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราไม่สามารถที่จะคาดการได้มันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้บางทีสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะมาจากตัวเราก็ได้นะครับความผิดพลาดอย่างเช่นการขายช้าบ้างและการซื้อช้าบ้างแหละหรือว่าการที่เราอาจจะวิเคราะห์และเราก็าอาจจะไม่เห็นจุดบอดต,ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็มาจากเราแต่สิ่งที่สําคัญก็คือ ทักษะในการจัดการอารมณ์ของตัวเราเองนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สําคัญทักษะทางจิตวิทยาในการเทรดจริงๆแล้วมันหมายถึงวิทย์ไหนนะครับมันหมายถึงการที่เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองได้นี่คือพื้นฐานที่ดีที่สุดในการเทรดแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่แบบไร้อารมณ์ไม่มีความรู้สึกหรือว่าเป็นคนที่โลกสวยอะไรก็ตามที่เข้ามานะครับก็โลกสวยไปหมดไม่ใช่นะครับแต่เขามองว่าให้เรานั้น มีอารมณ์บาลานซ์นะครับมีอารมณ์ในระดับที่พอดีไม่มากจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปในการเทรดอันนี้ก็อาจจะทําให้เรานั้นประสบความสําเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับข้อต่อมาครับข้อที่4รูปแบบกราฟทางเทคนิคไม่ได้มาบอกเราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตตัวมาร์กจักลาสเองนะครับเขามองว่าการวิเคราะห์ใดก็ตามเนาะ มันเป็นแค่เครื่องบ่งชี้เท่านั้นนะครับมันไม่ใช่บอกว่าเราวิเคราะห์ว่าราคามันน่าจะขึ้นแล้วเราก็คิดว่ามันต้องขึ้นไม่ใช่นะครับตลาดไม่ได้มีหน้าที่มาตอบสนองอะไรกับความรู้สึกหรือความคาดหวังของเราเนาะดังนั้นสิ่งที่เราคิดมันคือการคาดการ์มันคือการคาดเดาครับตัวมาร์กเองเขาบอกว่าการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบอกเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตและการวิเคราะห์ทางพื้นฐาน ก็เป็นแค่เครื่องบ่งชี้เท่านั้นไม่ได้หมายความว่าตลาดนั้นมันจะเป็นในทิทางนั้นจริงๆเขายกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีแนวโน้มอ่อนตัวลงแต่มันก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าสกุลเงินดอลลาร์นั้นมันจะอ่อนตามไปด้วยถ้าสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือว่าการวิเคราะห์ทางพื้นฐานนั้นมันไม่ใช่เครื่องหมายการันตีว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์มามันจะถูกต้องร0 0เซ์ แต่มันเป็นแค่เครื่องบ่งชี้เท่านั้นมาร์กดักลาสเองเขาก็ยังแนะนําว่าการวิเคราะห์ที่ดีเราควรที่จะใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคร่วมกับการวิเคราะห์ปัจจัยทางพื้นฐานอยู่ด้วยเสมอนะครับข้อต่อมาข้อที่5ครับยอมรับว่าการเทรดนั้นมันมีได้มันก็มีเสียหลายหลายคนนะครับมีความผิดหวังเนาะคิดว่าการที่เราเทรดนั้นมันจะต้องได้กําไรสิมันจะต้องได้กําไรทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กําไรเราก็ไม่ขาย ไม่ขายไม่ขาดทุนอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับการเทรดเนาะมันมีได้มันก็ต้องมีเสียนะครับเราเทรดได้กําไรแน่นอนมันก็อาจจะทําให้เราเสียเงินก็ได้ดังนั้นเราควรมองเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องธรรมดาดีกว่านะครับดีกว่ามายึดติดว่าการซื้อขายของเรานั้นมันจะต้องได้กําไรอย่างเดียวมันจะต้องได้กําไรอย่างเดียวแล้วเราก็อาจจะมีความเครียดความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณก็ได้นะครับดังนั้นการเทรดที่ดีเราควรมอง ตามโลกความเป็นจริงเลยเราควรมองสถานการณ์จริงๆว่าจริงๆแล้วหุ้นตัวนี้คลิปตัวตัวนี้หรือว่าคู่เงนินนี้มันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่หรือไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคเราควรที่จะกลับมาทบทวนตัวเองใหม่เลยวว่าเราจะทําอย่างไรกับออเดอร์นี้ดีที่เราถืออยู่ดีนะครับข้อต่อมาข้อที่6ครับคิดถึงความน่าจะเป็นไม่ใช่ความแน่นอนทุกๆการเทรดของเราทุกๆการวิเคราะห์ของเราให้เราคิดว่า นี่คือความน่าจะเป็นไม่ใช่ว่าเราวิเคราะห์ไปแล้วมองว่าโอ้โหแบบนี้กลับตัว100%ซแบบนี้ขึ้นร0 0ซห้ามคิดแบบนี้โดยเด็ดขาดครับให้คิดว่านี่คือความน่าจะเป็นถามว่าทำไมเราไม่คิดว่ามันคือความแน่นอนละ่ะก็เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นใจจนเกินไปก็อาจจะทำให้เราโอเวอร์โหลดได้ซื้อเยอะมากกว่าที่เราควรจะซื้อ เมื่อเรามีความมาั่นใจจนเกินไปเนาะมันก็อาจจะมีความเสี่ยงหรือว่าความกล้าได้กล้าเสียเข้ามาเยอะจนเกินไปแต่อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนเราจะเจอความไม่แน่นอนเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเราควรที่จะอย่าเชื่ออะไรแบบ100%แม้กระทั่งตัวเราเองด้วยนะครับแต่มาร์กเขาแนะนําว่าให้เรานั้นวิเคราะห์ให้ดีที่สุดนะครับทุกๆครั้งที่เราเทรดนั้นให้เราคิดว่าเราทําดีที่สุดแล้วเมื่อเราเทรดได้กําไรหรือขาดทุนก็ตาม เราห้ามมาเสียใจทีหลังว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาเจอกับการขาดทุนอะไรแบบนี้ด้วยห้ามคิดแบบนั้นนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะเปิดออเดอร์ทุกครั้งก่อนที่เราจะเทรดเราควรมีการวิเคราะห์ให้ดีที่สุดเมื่อเราทำดีที่สุดไปแล้วนะครับเราก็จะมีทั้งจุดเทคโปร o ฟ i ์จุดสต็อปล็อตเนาะถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ทุกอย่างแล้วปุ๊บต่อให้มันขาดทุนก็ตามครับเราไม่ได้ผิดนะดังนั้นอย่ามาโทษตัวเองครับเราทำดีที่สุดแล้วให้เรายึดหลักตรงนี้เอาไว้นะครับข้อต่อมา จงระวังเทรดเดอร์รายใหญ่อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของในตลาดคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึงตลาดหุ้นเนาะเทรดเดอร์รายใหญ่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อราคาเป็นอย่างมากเลยนะครับยกตัวอย่างอ,อย่างดดดคอยกับอีลอนมัสก์ก็ได้นะครับเวลาอีลอนมัสก์พูดอะไรเกี่ยวกับโดดคอยเนาะเราก็จะเห็นนะว่าราคานั้นมีการตอบรับค่อนข้างแรงทีเดียวก็คงไม่มีใครปฏิเสธนะว่าอีลอนมัสก์นั้นไม่มีอิทธิพลอะไรกับราคาในตลาดอย่างที่เราเห็นกันว่า มีแล้วก็แรงมากด้วยนะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนาะถ้าเป็นในตลาดหุ้นก็มีเช่นเดียวกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นหุ้นตัวใดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในตลาด Forex ก็อาจจะไม่มีแบบนั้นนะครับแต่ว่าในตลาด Forex t เทรดเรายใหญ่หรือว่า รุ่นใหญ่จริงๆก็คงจะเป็นธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับก็จะเป็นรายใหญ่อยู่เนาะดังนั้นตัวมาร์กจากลาดเองเขาเลยมองว่าเทรดเดอร์รายใหญ่บางทีก็อาจจะมีอิทธิพลในตลาดมากกว่าที่เราคิดนะครับบางทีตัวเทรดเดอร์รายใหญ่นั้นอาจจะมีอิทธิพลต่อตลาดเป็นอย่างมากเลยดังนั้นเราควรที่จะติดตามข่าวสารให้ดีอย่างมีสติด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถที่จะปรับตัวได้อย่างทันท่วงทีข้อต่อมาข้อที่9ครับ ทำใจให้สบายในตอนที่เราเทรดพูดดูมันเหมือนง่ายเนาะแต่ว่านั่นแหละครับสิ่งเหล่านี้ยิ่งฝึกยิ่งดีครับการเทรดจริงๆแล้วมาร์กมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบราบรื่นนะเราควรที่จะทําใจให้สบายๆไม่ต้องไปกดดันอะไรเยอะถ้าเกิดว่าเราทําตามระบบเทรดสาเหตุจริงๆแล้วที่ทําให้เราเครียดส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเราไม่ยอมทําตามระบบเทรดนะครับสมมตุติเราเปิดออเดอร์ได้สูงสุดจํานวนแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทําตามระบบเทรดเนาะ เราก็จะไม่เครียดเพราะว่าเวลาเงินที่เป็นลบเป็นบวกมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพอลงทุนมากเท่าไหร่แต่สาเหตุที่เราเครียดก็เพราะว่าเราโอเวอร์ลหอตนะครับหรือว่าเราโอเวอร์เทรด ซื้อเกินจํานวนที่เราตั้งใจเอาไว้ก็เลยทําให้เวลาที่มันติดลบหรือว่าเวลาที่มันแกว่งตัวนั้นมันทําให้เราเครียดแล้วก็กดดันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินที่เรามาชทรยนั้นควรที่จะเป็นเงินของเรานะครับและควรที่จะเป็นเงินเย็นด้วยห้ามเอาเงินร้อนหรือว่าเงินคนอื่นมาเทรยโดยเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะเจอกับสารพัดเรื่องราวที่เข้ามาก็เป็นได้ครับข้อต่อมาข้อที่10ครับเทรดโดยใช้หลักคิดแบบมืออาชีพ เมื่ออาชีพเป็นอย่างไรตัวมาร์เขาบอกมาว่าเมื่ออาชีพนั้นเขาไม่ได้มาคิดกับตัวเองหรอกครับว่าการเทรดครั้งนี้มันจะได้ผลหรือไม่มันจะเป็นกําไรหรือไม่เขามองว่าเทรดเดอร์เมื่ออาชีพที่เขาพบเจอมานอกจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเขามองว่าเทรดเดอร์เมื่ออาชีพนั้นเขาจะให้ความสําคัญไปที่กระรบ,บวนการมากกว่าผลกําไรหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ตัวเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นเขาจะโฟกัสว่าเขาควรเทรดเท่าไหร่และเขาจะเทรดเมื่อไหร่คือเขาจะเน้นไปที่การทําตามแผนการเทรดครับเขาไม่สนหรอกว่าการเทรดครั้งนี้มันจะได้กําไรหรือขาดทุนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขานั้นทําตามแผนการเทรดแล้วโอเคถ้าเกิดว่ามันขาดทุนก็ต้องยอมรับมันเพราะว่านี่คือแผนการเทรดของเราถ้าไม่ได้กําไรก็ถือว่าดีไปอะไรประมาณนี้นะครับเขาอยากให้เรานั้นมองไปที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ เพราะหลายครั้งเลยถ้าเกิดว่าเราโฟกัสไปที่มูลค่าของกําไรหรือว่าผลของมันมันอาจจะมีความเสี่ยงต่างๆที่ตามมาครับยกตัวอย่างนะครับการไม่สนใจความเสี่ยงเพราะว่าเราสนใจไปที่เงินเนาะบางทีเราก็อาจจะโฟกัสแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าเราโอเวอร์เทรดเราก็จะได้เงินจํานวนเท่านี้โอ้โหอาจจะทําให้เรารวยได้เลยนะอะไรประมาณนี้นะครับเขาเลยไม่อยากให้เราไปโฟกัสที่ปลายทางไม่อยากให้เราไปสนใจที่เงิน เพราะว่าการที่เราสนใจที่เงินบางทีก็อาจจะทําให้เราพลาดพลั้งอะไรไปอีกโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ํานะครับข้อต่อมาข้อที่11ครับเขามองว่าอยากให้เรานั้นใช้ความรู้สึกนะครับระหว่างการเทรดบัญชีเดโมกับการเทรดบัญชีเงินจริงให้เป็นอารมณ์เดียวกันเพราะมาเขามองว่าคนส่วนใหญ่เลยเวลาเทรดบัญชีเดโมนั้นจะได้กําไรแต่พอไปเทรดบัญชีเงินจริงปุ๊บก็จะขาดทุนยับเลยเขาเลยมองว่า แท้ที่จริงแล้วอะไรคือตัวขับเคลื่อนละ่ะแท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะททระบบช่วยของเรามันต่างกันหรือไม่หรือแท้ที่จริงแล้วมันเป็นที่อารมณ์ของเราอันนี้ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับเนื่องจากว่าในช่วงแรกนะครับที่ผมเข้ามาเทรดเนาะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีเงินอะไรเนาะก็เข้ามาเทรดในบัญชีเดโมก่อนนะครับ พอเขามาช่วยในบัญชีเดโมนะครับการฝึกฝนนั้นช่างเป็นไปอย่างราบรื่นเลยนะครับช่วงแรกก็แน่นอนครับมีขาดทุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าใจคําว่าหลอดใจนะครับแต่พอศึกษาเรื่องหลอดไซด์ดีๆนะครับก็เทรดไปเรื่อยๆครับบัญชีเดโมนั้นได้กําไรเป็นอย่างดีเลยแต่พอเป็นบัญชีเงินจริงแล้วคนละเรื่องกันเลยนะครับอันนี้ก็ตรงอยู่ในคําถามของมาร์กดักลาสเลยนะว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าระบบเทรด หรือจริงๆแล้วมันเป็นที่อารมณ์ของเราอ่าเพอะบัญชีเดโมนั้นเวลาขาดทุนเนาะเราก็ไม่ได้ไปเสียเรียดอะไรมากนะครับขาดก็ขาดไปแต่พอเป็นบัญชีเงินจริงแล้วนะครับขาดทุน10%โอ้โหเราอยากจะได้10%ของเราตรงนี้คืนมันก็ยิ่งทำให้เราโอเวอร์เทรดแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นแหละครับพอมันขาดทุนปุ๊บเราก็อยากจะเอาคืนเนาะ พอเราอยากเอาเงินคืนปุ๊บเราก็กล้าได้กระเสียมากยิ่งขึ้นนะครับพอไปถึงช่วงหนึง่งเราก็อาจจะพอตแตกไปแล้วนี่นะครับเป็นเรื่องราวของบัญชีเดโมกับบัญชีเงินจริงเนาะมาร์กเขาก็เลยอยากให้เรานั้นลองฝึกใช้บัญชีเดโมนะครับแล้วก็ลองฝึกใช้บัญชีเงินจริงโดยที่ให้เรานั้นใช้อารมณ์เดียวกันในการเทรดบางทีมันก็อาจจะทำให้เรานั้นได้ผลลัพธ์อะไรที่ดีมากยิ่งกว่า พราะบางครั้งเราเทรดบัญชีเดโมเราไม่ได้มีความเครียดเราไม่ได้มีความกดดันอะไรเข้ามาก็เลยทําให้การตัดสินใจของเราต่างๆนั้นมันเป็นไปอย่างราบเรื่นเลยครับแต่พอเทรดบัญชีเงินจริงเนาะมันก็มีหลายเรื่องเข้ามาอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าลองฝึกฝนกันดูนะครับเผื่อว่าอาจจะทำให้ผลงานการเทรดของเรานั้นมันดีขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่12หาข้อได้เปรียบในการเทรด ความได้เปรียบผมขออธิบายตามความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับผมมองว่าเราถนัดสิ่งไหนเราก็ควรที่จะพัฒนาตรงนั้นนะครับเข้ามาเทรดเนาะเพราะว่าผมได้อธิบายเรื่องราวของมาร์คมิเนวินีเข้าไปนะครับเขามองว่าการที่เรานั้นอยากเทรดหุ้นให้เก่งทุกแบบนะครับสุดท้ายแล้วเราจะไม่เก่งสักแบบ เขาอยากให้เราโฟกัสไปดีกว่าว่าเราถนัดเทรดแบบไหนและเราควรที่จะพัฒนาจุดแข็งตรงนั้นให้เป็นจุดแข็งมากๆนะครับและจุดแข็งมากๆตรงนั้นนะครับแค่จุดแข็งเดียวก็สามารถที่จะทําให้เรานั้นได้กําไรจากตลาดนี้ไปอันนี้ผมก็มองว่ามีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือพยายามที่จะ หาข้อได้เปรียบในการเทรดสมมุติว่าเรานั้นถนัดเทรดในรูปแบบใดชอบเทรดในรูปแบบใดเราก็ควรที่จะใช้รูปแบบในการเทรดนั้นนะครับมาประยุกต์ใช้เราก็ควรที่จะเลือกรูปแบบนั้นมาใช้ในการเทรดนะครับถ้าเกิดว่ารูปแบบใดที่เราไม่ถนัดเราก็พยายามที่จะอย่าเทรดนะครับและสิ่งที่สําคัญก็คือมันไม่มีอะไรมารับประกันเลยว่าเราจะทํากําไรได้อย่างสม่ําเสมอนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะรวบรวมทักษะในการเทรดให้เข้ากับทักษะทางด้านจิตใจให้เหมาะสมเพียงแค่นี้เราก็จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ครับอันนี้ก็เป็น12เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการเอาชนะตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากศึกษาเรื่องราวเพิ่มเติมของมาร์คดักลาสเขาก็ได้เขียนหนังสือออกมาหเล่มที่เป็นเล่มที่เป็นที่นิยมไปทั่วทั้งโลกเลยนะครับ ชื่อหนังสือว่า Trading in the Zone คุณผู้ฟังสามารถที่จะซื้อได้ใน e s h o ป e e Lazada ด้วยนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมีฉบับแบบแปลภาษาไทยด้วยนะครับชื่อภาษาไทยว่าโซนแห่งเทรดเดอร์เหนือกว่าตลาดด้วยทัศนคติแบบผู้ชนะเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ควรมีไว้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดที่เราควรมีเนาะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับเรื่องราวในวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนผู้ฟังไม่มากก็น,น่อยนะครับขอบคุณสําหรับการรับฟังถึงตรงนี้กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกําลังใจให้พวกเราด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณสําหรับการรับฟังครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ youhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด